มาต่อ Ep4แล้วนะทุกคน Morning ค่ะพี่ชาย หนูตื่นสายไหม
ไม่สายหรอก
วันนี้พี่นัดหนูไว้ว่าจะพาไปเที่ยวนี้
ใช่งั้นเราไปกัน
ไอเจน
ไงไม่วันนี้เธอสวยขึ้นนะ
ขอบคุณนะ
แล้วนายกับน้องฟ้าใสแหละ
เขากำลังมา นั้นในเขามากันแล้ว Morning หน้าทุกคน
ไงไม่ไงเจน
ไงนายสบายดีไหม
สบายดีครับทุกคนแหละ
กรกับต้นยังไม่มาเหรอ
ฉันยังไม่เห็นนะ
นั้นเราไปเดินเล่นกันเถอะ
ก็แกหายไปไหนมา แล้วจะยุ่งอะไรกันเรา แกไปหาแฟนเราหรอ ใช่แล้วจะทำไม นั้นแฟนเรานะ คนมันชอบแล้วจะทำไมแหละ เราไม่ยอมยกให้คนอื่นง่ายๆแน่ๆ งั้นแกก็ลองไปถามแฟนแกดูเอาสิ ได้แล้วลองดูกันว่าเขาจะเลือกใคร เดี๋ยวแกก็รู้
อาหารวันนี้อร่อยมากๆเลย
ใช่ต่ออร่อยจริงๆ แต่ต้องขอบคุณพี่นายหนูด้วยนะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆโอ้อะไรนะหาได้เดี๋ยวบอกให้ เกิดเรื่องแล้วทุกคน
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้กรกับไอ้ต้นทะเลาะกัน
นั้นรีบๆไปกัน
มาได้ก็ดีแล้ว
หยุดเลยนะ
นายเธอเลือกใครระหว่างฉันกับโอใช่บอกมาเลยสิ
พี่นายเรื่องอะไรกันพวกเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ฉันขอโทษที่ไม่บอกจริงๆนะ ทำไมนายถึงแบบนี้ได้ ฉันขอโทษจริงๆ
ไว้ต่อผ้าทุกคนโปรดติดตามที่ช่องฮารุการ์ตูนคลับ